สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครครับในยุคนี้นะครับ หรือนะครับพุทธคุณนี่ครอบจักรวาลจริงนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับเพื่อน คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยมีวัตถุมงคลต่างๆ รวมทั้งมีดนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกัน พร้อมกับมีวัตถุมงคล แบ่งปันให้กับเพื่อนด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับเพื่อนนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือติดต่อแอดมินแล้วนะครับ ไม่ได้รับการตอบรับนะครับ เนื่องจากแอดมินก็มี นะครับธุระหลายอย่างนะครับ มีงานประจำด้วยแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างนะครับ ยกเว้นวันหยุดนะครับที่จะสะดวกนะครับตอบแชทได้ทั้งวันนะครับ ก็ไปนี่เลยนะครับ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับ แอดมินรอตอบคำถามนะครับ โอนเงินนะครับ แจ้งสลิปนะครับ ได้ปกตินะครับเพื่อนๆนะครับทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ วัตถุมงคลแต่ละรุ่นเนี่ยจะมี รายละเอียดนะครับ ส่งแล้วก็จะมีนะครับแจ้ง นะครับหมายเลขพัสดุให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ วัตถุมงคลแต่ละรุ่นจะมีรายละเอียด นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ศึกษา ด้วยนะครับ ไม่ใช่จะนะครับมาเปิดราคาเช่าหาอย่างเดียวนะครับ ข้อมูลเรานี่แน่นนะครับ เพียบนะครับ เอาไปศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับเข้าไปกด follow กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนนะครับ ฝนตกนะครับ แล้วก็โรคภัยด้วยนะครับ ก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับนี่เลยนะครับ นี่ก็คือ นะครับ เหรียญหล่อ นะครับเสาห้านะครับ นะครับเหรียญหล่อเสา5ปี60นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าผสม เนื้อทองระฆังเก่านะครับ วันน่าจะออก ขาวๆเหลืองๆนะครับจำนวนการสร้างเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ มีในรายการประกวดนะครับเล่นหาสากลนะครับแล้วก็หายากด้วยนะครับ ใครมีก็หวงแหนนะครับเป็น เหรียญที่นะครับหลวงพ่อ ดำริให้สร้างเองครับใครๆก็รู้ว่ารุ่นเสา5ปี60นั้นนะครับโดดเด่นยังไงนะครับมีดนี่ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับหายากด้วยนะครับใครมีก็จะหวงแหนเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากพิธีเสาห้าอันนี้นะครับก็คือเป็นพิธีเสาห้าตัวผู้นะครับ ซึ่งรายละเอียดยังไงนั้นผมก็ไม่แม่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่นะครับผู้สร้างนะครับลูกศิษย์ที่เป็นผู้สร้างนี่ผมรู้จักนะครับเขาพูดคร่าวๆให้ฟัง เขาบอกว่าฤกษ์เสาห้าตัวผู้เนี่ย นานๆจะมีครั้งนะครับแล้วเป็นฤกษ์ที่แข็งมากนะครับดังนั้น จึงไม่ผิดอะไรเลยนะครับที่เราจะหามีดเสาห้าไม่เจอ นะครับ บางท่านนี่เก็บตั้งแต่โน้นนี่มีทุกไซส์นะครับผมเจอแล้วครับแต่ไม่กล้าไปถามเลยนะครับเพราะว่า เขาเป็นแบบสายตรงจริงๆนะครับเขาไม่รีบร้อนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพระสงฆ์นั่นเองนะครับเก็บไว้เป็นชุดเยอะเยอะมากนะครับ ก็คือเพื่อนๆ นะครับไม่ต้องมาบอกว่าให้ผมไปจีบให้หน่อยนะครับไม่ต้องนะครับผมคงจะไม่กล้าไปนะครับ ก็คือ มีแต่คนหวงแหนนะครับดังนั้นนี่ถ้าอย่างนี้นี่ผมเอามาแบ่งปันนะครับ ใครเห็นแล้วก็รีบคว้าเลยครับสวยประกวดได้แน่นอนนะครับ ครับ สวยงามนะครับนี่ ต่อไปก็จะเป็นนะครับสิงห์พัดรวย108นะครับหมายเลข35นะครับจำนวนการสร้าง เพียง108ตัวเท่านั้นนะครับก็ยังมีให้แบ่งปันนะครับ หรือเป็นปี62นะครับรุ่นนะครับสิงห์สยามนะครับ จากงานอายุหลาย10ปีนะครับ ส่วนลูกอมไตรมาสปี60นะครับ ลงไป3ลูกเหลือลูกเดียวแล้วนะครับลูกนี้สวยด้วยนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับเพื่อนๆนะครับ ของดีปีลึกที่นะครับ ใครๆก็หากันนะครับผมเจอผมก็เก็บมาอีกนะครับไม่ซีเรียสว่าจะนะครับจะมีเจ้าของไหมนะครับยินดีเก็บนะครับ เป็นพระผงว่านเป็นปี10เป็นยุคแรกที่หลวงพ่อพัฒน์นะครับท่านสร้างพระเองนะครับกดพิมพ์เองทุกอย่างนะครับ ว่านก็ปลูกเองนะครับเสกเองทุกอย่างนะครับ จนมา ทำไปแล้วก็แจกไปนะครับแล้วก็มีเก็บไว้บางส่วนนะครับอยู่ในกระป๋องเก่าๆอยู่ใน อุโบสถนะครับจนมีการที่จะสร้างรุ่น ปลุกเสกรุ่นเสา5ปี60นะครับถึงมีการไปทำความสะอาด นะครับจึงไปเจอกระป๋อง นะครับกระป๋องหนึ่งที่มีพระอยู่ในนั้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ พิมพ์นี้นะครับก็คือมีพิมพ์สามเหลี่ยมพิมพ์อย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ยอดขุนพลนะครับแล้วก็มีพิมพ์นางกวักนะครับอย่างเจอแบบนี้ก็จะมีแค่13องค์เท่านั้นนะครับตอนนั้น นะครับ ของดีปีลึกนะครับปี แรกๆนะครับที่หลวงพ่อท่านสร้างนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นนะครับสาริกาในตำนานไปแล้วนะครับสาริกาปี61นะครับ คนที่เก็บสายมีดวัดนี่เขาเก็บนะครับเพราะว่า ว่ากันว่าวันหนึ่งนะครับคนก็จะ มาเล่นมีดวัดอยู่ดีนั่นเองนะครับ ก็คือเขาก็จะไล่เก็บกันนะครับอันนี้มีมาแบ่งปันแล้วก็ นะครับก็คืออัดคลิปให้เจ้าของชื่นใจนะครับเพราะว่าปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจครับอย่าลืมเข้าไปดูใน Facebook Fanpage นะครับหรืออยู่ที่ไทม์ไลน์ผมนะครับหรือไม่ก็โทรถามเลยนะครับมีสเปคในใจนะครับมี เงินพร้อมนะครับมีสเปคในใจทักถามนะครับว่า มีอะไรไหมเพราะบางทีผมเพิ่งแกะกล่องนี่ลูกค้าทักมาจังหวะพอดีปิดเลยนะครับ อย่างเล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับพยานหลักฐานนะครับหาบอกเลยว่าตอนนี้หายากสุดๆนะครับแล้วเล่มนี้สวยด้วยนะครับหมายเลข77ด้วยโอ้โหสุดยอดนะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เจ้าของเดิมให้เจ้าของใหม่ได้ชื่นใจนะครับเพื่อน นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็นมีดนะครับอายุวัฒนมงคล99นะครับเพื่อน นี่เลยนะครับ5นิ้วนะครับ เป็นไม้นะครับไม้ประดู่ศาลาหลังเก่านะครับศาลา100 ปีนะครับ สวยงามมากนะครับยันครูนะครับแบบนี้นะครับ เป็นมีดวันเกิด นะครับซึ่งก็มีทุกปีนะครับที่โด่งดังที่สุดก็คือมีด8รอบนั่นเองนะครับแต่อันนี้เป็นปี63นะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามมากนะครับต่อโค้ดพัด99ก็คือโค้ดวัดนะครับแล้วก็โค้ดพอศาลานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ยันแต่ละ ตัวนี้มีความหมายนะครับผมมีรายละเอียดลงให้นะครับใครที่สนใจนะครับ จำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับเพื่อน จำนวนการสร้างเพียง999เล่มเท่านั้นนะครับไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับแล้วราคาก็ขยับขึ้นไปเยอะนะครับผมได้มาไม่แรงผมก็บวกบางๆนะครับเพื่อนๆนะครับแบ่งปันกันนะครับ อย่ารอให้ราคาพุ่งไปเหมือน8รอบนะครับเพื่อนๆนะครับ หายากนะครับตอนนี้นะครับมีดวันเกิดของพ่อนะครับ แล้วก็คุณพระป่ามารนะครับ ยังมีเข้ามาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับผมเห็นนี่ผมช้อนเก็บไว้นะครับไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าราคาขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะครับยันแบบนี้เป็นยันครู นะครับเพื่อนๆนะครับมีความหมายครับยันแต่ละตัวนะครับมีข้อมูลลงให้นะครับเพื่อนๆนะครับด้านและฝักทำจาก ไม้ศาลาหลังเก่านะครับเป็นมีดที่หลวงพ่อดำริให้สร้างนะครับดังนั้นย่อมมีความพิเศษแน่นอนนะครับ บาปไพลี99นะครับสุดยอดประสบการณ์นะครับปลุกเสกคืนวันเพ็ญ นะครับ ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับสวยๆเลยนะครับพยัคฆ์บารมีนะครับ ด้ามแกะแบบนี้นี่สร้างเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจนะครับ เข้ามาเลยนะครับ เพราะว่า หายากแล้วครับไม่มีเลยนะครับตอนนี้ อยู่ที่ผมนี่หมดแล้วคือหมดเลยนะครับผมถามดูแล้วครับไม่มีนะครับไม่มีให้ ซื้อเข้ามาแล้วนะครับ ส่วน7นิ้วด้ามกระดูกนะครับต้นปี63นี่เป็นมีดที่หายากสุดๆแล้วตอนนี้นะครับ น้องคนที่หาเนี่ยบอกเลยบ่นเลยนะครับบอกว่าโอ้โหพี่ช่วงนี้ของหายากมากนะครับดังนั้นนะครับเข้ามาแล้วนะครับลายช่างแบบนี้ดูนาคนะครับดูหางนาคนะครับลายช่างธนัชชัยนะครับช่างมือหนึ่งนะครับ คนที่เล่นลายของช่างธนัชชัยนี่เขาบอกว่าเป็นลายตอกที่มีราคานะครับ แล้วนาคเกี้ยวแบบนี้นี่ สวยงามเลยนะครับด้ามกระดูกนะครับโค้ดเป็นโค้ดต้นปีนะครับโค้ดนิยมนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามมากครับวิ้งวิ้งนะครับ หรือจะเป็นลายที่หายากสุดๆก็คือนี่เลยนะครับลาย เสมาเต็มใบนะครับตอกยันนะตรงนี้นี่เป็นลายที่พบเจอน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับผมบอกเลยนะครับ มีดต้นปี63นี่อย่าง5นิ้วนี่ก็หายากแล้วนะครับถ้าเป็น7นิ้วแล้วด้ามกระดูกงี้เนี่ยโอ้โหนะครับ ครับ ผมเจอนี่ผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับว่านะครับจะมี ใครมาปิดไปไหม ผม ยอมติดมือนะครับเพราะต่อไปนี่ พลิกแผ่นดินหาแน่นอนนะครับแต่ภาพสวยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับฝักนะครับ เก็บอย่างดีนะครับไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ นะครับน้องๆที่ชอบ ทักเข้ามาถามเก๊แท้นี่ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าผมก็แนะนำแล้วว่าอย่าไปประมูลนะครับ มันไม่โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับจะไปประมูลทำไมนะครับก็ในเมื่อราคามันแบบนั้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าทีมงานผมนี่ เขาเฝ้าดูอยู่แล้วนะครับ ราคาแบบนั้นนี่ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบปิดเร็วนะครับถ้าเพื่อนๆดูเป็นดูโค้ดเป็นดูมีดเป็นนะครับเขาลงมาแบบเราไปต่อรองราคาได้นะถูกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นประมูลเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับประมูลเนี่ยเขาตั้งไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น8ชั่วโมง10ชั่วโมงนะครับเพื่อนไม่ทันทีมงานผมนะครับถ้าราคาหลุดแบบนั้นนี่เขาเคาะดัก ไปเลยนะครับเพราะว่า เขาดูเป็นกันนะครับทีมผมนี่มี อยู่ 5-6 คนนะครับที่หามีดมาส่ง นะครับดังนั้นนี่ไม่ทันแน่นอนนะครับไม่มีเลยครับ9นิ้วเล่มละ 1,200 2,000 นะครับ เขาขายกันเป็นหมื่นนะครับ หมื่น 20,000ยังมีคนฟิตสู้นะครับเพื่อนๆเพราะมันหายากนะครับ แต่เพื่อนๆไปปิด มานี่ผมเห็นแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับจะให้ผมทัก ไปบอกว่ามันเก๊ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ ไม่ใช่เรื่องของผมที่จะไปหาเรื่องใส่ตัวนะครับก็ปล่อยไปนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าผมแล้วส่งมาให้ผมดูนี่ผมจะดูให้นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับ ยังเช่นเคยนะครับใครที่เช่ามีดกับทางร้านนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้แน่นอนก็คือจีวรนะครับของหลวงพ่อนะครับที่ผมบูชามานะครับแล้วก็พันมีดแบบนี้ให้ทุกเล่มนะครับเพราะเมื่อก่อนนี่จีวรเป็นอะไรที่หายากนะครับเวลาผมเช่า เขาเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะขอนะครับ ได้นิดเดียวเนี่ยโอ้โหดีใจนะครับตอนนี้นี่ผมมี นะครับผมเช่ามาบูชามาผืนใหญ่มากนะครับแล้วก็มาฉีก นะครับแล้วก็พันมีดให้ทุกเล่มนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ซองจีวรที่บอกว่าขาด ตอนนี้มาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เย็บไว้เพียบนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อาจจะไม่สวยงามเหมือนมืออาชีพเท่าไหร่แต่ก็นะครับ ดีแน่นอนนะครับดีกว่าเป็นซองพลาสติกนะครับใครที่ นะครับ ไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับช่วงโควิดอย่างนี้นี่ รอบที่แล้วนี่ไม่ได้กันหลายคนนะครับเพราะว่ามันหมดนะครับก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับโควิดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับใครที่สนใจมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับไม่จำเป็นต้องดูคลิปนะครับไม่จำเป็น ต้องดูมีดที่อยู่ในคลิปนะครับเพราะว่า ผมมีมากกว่านี้นะครับผมไม่เอามาวางนะครับใครมีสเปคในใจนะครับทักกันเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทักกันเข้ามาเลยนะครับ ว่า ถ้าเป็นจังหวะที่ผมว่างๆผมก็จะถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับก็จะมีเวลาได้คุยกันนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าไม่สะดวกนะครับติดต่อผมลำบากก็ นะครับนี่เลยนะครับตอนนี้ผม ลงสองช่องทางนะครับ แล้วตอนนี้ใน Facebook Fanpage นี่เดือดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับลงอะไรไปปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มีปิดหลังไมค์นะครับเยอะนะครับก็คือ นี่แหละครับ ถามมาทักพวกสาริกาพวก ปากกาอย่างนี้ยังมีนะครับ64นะครับราคาเบาๆมีหลายๆท่านนะครับที่ทักมานี่อยากได้แบบ หอยแท้นะครับราคาเบาๆก็แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับปี 64 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสิปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม